ครับ สวัสดีครับ ก็อันนี้เป็นรถที่ผมซื้อมาจากเชียงกงนะครับ เป็นรถยี่ห้อคูโบต้า L1 นะครับ 235 แรงม้านะครับ หรือเรียกว่า 23 แรงม้าครึ่งนะครับ ก็เป็นเกียร์เหมือนเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ shuttle นะครับ มีเดินหน้า 4 เกียร์นะครับ ถอยหลัง 4 เกียร์นะครับ แล้วก็มีเกียร์ low เกียร์ high นะครับ มีระบบโรตารี่ 4 เกียร์นะครับ มีทั้งหมุนไปแล้วก็หมุนกลับนะครับ นี่ก็รื้อนะครับ เพื่อจะตัดต่อระยะล้อนะครับ เพื่อให้ได้ 100 เซนนะครับ เพื่อจะเข้าร่องอ้อยนะครับ เนี่ยครับรื้อของออกให้หมดเลยนะครับ นะครับ ตัดบังโคลนนะครับ แล้วก็ตัดเฟรมครอบใต้เบาะนะครับ เนี่ยครับ ตัดออกข้างละ 6 เซนนะครับ เพราะว่าจะย่นบังโคลนเข้าหากันด้วยนะครับ เนี่ยครับ รอยที่กระบาดนะครับ คือการตัดออกนะครับ ก็ใช้ลูกหมู 4 นิ้วตัดนะครับ ด้วยใบบางนะครับ ครับ ตัดแล้วก็มาเชื่อมต่อกันนะครับ เอาเศษที่กระบาดเมื่อสักครู่นี้ออกไปนะครับ เชื่อมต่อนะครับ ก็ฝีมือไม่ค่อยดีนะครับ ก็ทำเป็นของตัวเองนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่าย อันนี้เชื่อมต่อเสร็จนะครับ ก็พ่นสีเก็บรายละเอียดนะครับ สีรองพื้นนะครับ แล้วบางโคนนั่นก็ตัดต่อเรียบร้อยเช่นกันนะครับ เนี่ยครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนระยะแล้วนะครับ รูน็อตเดิมก็จะไม่เข้าตำแหน่งนะครับ ไหนๆรื้อมาแล้วนะครับ ตรงจุดไหนที่ผุก็จะปะนะครับ ปะเชื่อมแล้วก็เจียนะครับ แล้วก็พ่นสีสาดๆนะครับ เนี่ยครับพ่นสีดำเรียบร้อยนะครับ ครับนี่ก็เป็นล้อหลังนะครับ ไปตัดดุมล้อนะครับ หรือว่าตัดกระทะนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยาง เพื่อเอายางออกนะครับ แล้วก็ใส่ยางเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราเชื่อมไม่ได้นะครับ ยางจะเกิดการแตกรั่วนะครับ ก็คือตัดขอบกระทะในนะครับ แล้วก็ล่นออกมาจากรอยเชื่อมเดิมนะครับ อีกประมาณ 6 เซนข้างละ 6 เซนนะครับ นะครับ ก็ปะเสริมนะครับ โดยใช้เหล็กหนา 4 หุนนะครับ กว้าง 4 นิ้วนะครับ มาตัดต่อซับแรงรับน้ำหนักนะครับ อาจจะหนาหน่อยนะครับทำเผื่อเกิดการดุ้งการกระแทกนะครับ เพราะว่าจุดรับน้ำหนักก็จะมาอยู่ด้านริม นะครับจน ด้านนอกสุดเลยนะครับนี่ก็คือเศษ เหลือนะครับจากการตัดต่อครั้งนี้นะครับ อะไรไม่เกี่ยวข้องนะครับเอาออกให้หมดนะครับไม่ว่าเป็นระบบเซ็นเซอร์นะครับ ไฟ ยกเลี้ยวนะครับ ตัวควบคุมต่างๆนะครับแล้วก็คัน เกียร์นะครับที่ติดก็เอาออกให้หมดนะครับตัดออกให้หมดแล้วก็แปลงเข้าไปใหม่นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ก็โครงกันอ้อยก็ตัดต่อใหม่จากที่ทำเสร็จไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะไม่เข้ารูปความสวยงามเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เหลือ100เซนนะครับล้อด้านหลังนะครับ และล้อด้านหน้าก็100เซนนะครับ นี่หม้อน้ำนะครับไม่มีการดันนะครับ ระบบน้ำนิ่งนะครับไหลวนปกตินะครับ รถก็ไม่มีไอน้ำมันนะครับไอน้ำมันเครื่องนะครับ ฟิตดีนะครับ เนี่ยครับ L1 1 235นะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับรูปลักษณ์จากการตัดต่อนะครับ ก็ เอามานำเสนอให้ดูนะครับ ครับรถคันนี้นะครับก็ ยอดดัดแปลงทุกอย่างเบ็ดเสร็จนะครับก็อยู่ที่ ไม่เกิน120,000นะครับ ก็คือ 120,000นะครับ แล้วก็ชุดผานนี้นะครับ ก็ มีทั้งขากระทู้เพิ่มนะครับแล้วก็ใบตัดอ้อย2ใบหรือว่า ผานแซงคัดท้ายนะครับ2ใบนะครับ แล้วก็เป็น ตัวปั่นปุ๋ยโดยใช้ มอเตอร์นะครับ12โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็อีก 40,000นะครับ ยอดเบ็ดเสร็จของรถคันนี้นะครับก็อยู่ที่ 160,000นะครับ ครับชุดมอเตอร์ชุดนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้เชื่อมติดตั้งนะครับ ก็เดี๋ยว ใส่ปุ๋ยรอบหน้านะครับค่อยติดตั้งนะครับ ก็มีโซ่เบอร์50นะครับมาติดตั้งด้วยนะครับ